พี่ซาร่าย้ำนิดนึงนะคะว่าที่ดินแปลงนี้นะคะตั้งอยู่ซอยสุขุมวิทที่ หกสิบห้า นะคะหรือว่าซอยชัยพฤกษ์เจ้าของที่ดินนะคะก็มีโปรเจกต์ที่จะสร้าง Service Apartment เจ็ด ชั้นนะคะจำนวน ห้าสิบ ห้องนะคะถ้าเกิดว่าท่านไหนที่ดูคลิปแล้วสนใจโปรเจกต์นี้นะคะสามารถที่จะติดต่อคุณแซมได้เลย สำหรับคนที่ดูแล้วนะคะมีอุดมการณ์เดียวกันมีความฝันเดียวกันนะคะก็ช่วยสานฝันนี้ให้เป็นจริงนะคะติดต่อคุณแซมได้เลยนะคะฝากเบอร์อีกรอบนึงนะคะเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เก้า สาม ห้า หก เก้า หก ค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ Ambassador and Smart Fashion นะคะร้านตัดสูทชื่อดังซอยสุขุมวิท สิบเก้า กรุงเทพนะคะใกล้ๆเทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด ค่ะเข้าไปในซอยร้อยเมตรนะคะหน้าร้านมีที่จอดรถนะคะอยู่ใกล้ๆสถานีรถไฟฟ้าเอกมัยเลยค่ะ ทางร้านนะคะก็รับตัดสูททั้งในแล้วก็นอกสถานที่นะคะราคาเป็นกันเองและก็บริการดีมากๆค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะก็เซ้งสิทธิ์การเช่าระยะยาวนะคะ ยี่สิบ ปีด้วยกันนะคะซึ่งเนื้อที่ทั้งหมดก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตารางวานะคะตั้งอยู่ซอยสุขุมวิท หกสิบห้า หรือแถวนี้เรียกกันว่าซอยชัยพฤกษ์ซึ่งเจ้าของนะคะก็มีโครงการนะคะพร้อมใบอนุญาตก่อสร้าง Service Apartment นะคะเป็นตึก เจ็ด ชั้นนะคะจำนวน ห้าสิบ ห้องด้วยกันก็คือถ้าเกิดว่าพร้อมอยากทำโครงการนี้นะคะก็สามารถที่จะติดต่อคุณแซมได้เลยนะคะซึ่งถ้าเกิดว่าคนที่ดูคลิปนี้นะคะแล้วก็สนใจโครงการนี้นะคะก็สามารถติดต่อคุณแซมได้โดยตรงเลยนะคะเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เก้า สาม ห้า หก เก้า หก สามารถโทรมาสอบถามหรือว่าพูดคุยรายละเอียดได้นะคะซึ่งพี่ซาร่านะคะก็มีภาพแล้วก็วิดีโอนะคะเดี๋ยวทีมงานเอาภาพกับวิดีโอขึ้นมาให้หน่อยนะคะ สิทธิ์การเช่าระยะยาว ยี่สิบ ปีพี่ซาร่านะคะก็อยู่ตรงสถานีรถไฟฟ้า BTS EKKAMAI นะคะขวามือของพี่ซาร่านะคะก็คือวัดธาตุทองเป็นวัดธาตุทองพระอารามหลวงนะคะก็เป็นวัดดังในย่านเอกมัย และห้างใหญ่ๆที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะก็คือห้างเกตเวย์ค่ะซึ่งอยู่ติดกับสถานีเอกมัยเลยนะคะ อันนี้นะคะพี่ซาร่านะคะก็จะพาไปดูที่ดิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตารางวาด้วยกันนะคะอยู่ในซอยสุขุมวิท หกสิบห้า ซึ่งที่ดินแปลงนี้นะคะก็เป็นสิทธิ์ในการเช่าระยะยาวนะคะ ยี่สิบ ปีเลยทีเดียวสถานที่ใกล้เคียงแปลงที่ดินแปลงนี้นะคะวัดธาตุทองพระอารามหลวงนะคะก็อยู่ใกล้ๆแปลงที่ดินแค่ประมาณ เจ็ดร้อย เมตรเท่านั้นนะคะเดินไปก็ถึงนะคะเกตเวย์เอกมัยก็ห่างจากแปลงที่ดินแค่ประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นค่ะศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาท้องฟ้าจำลองกรุงเทพนะคะก็อยู่ห่างจากแปลงที่ดินแค่ หนึ่งจุดสาม กิโลเมตร สถานีขนส่งผู้โดยสารเอกมัยนะคะ อยู่ห่างจากแปลงที่ดิน หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตรค่ะ สนามไดกอล์ฟ สี่สิบสอง ที เอฟ นะคะ ก็อยู่ห่างจากแปลงที่ดินแค่ เจ็ดจุดห้า กิโลเมตรค่ะ โรงพยาบาลกล้วยน้ำไทก็อยู่ห่างจากแปลงที่ดินนะคะ แค่ สองจุดแปด กิโลเมตรค่ะ ตลาดสุข เจ็ดสิบเอ็ด พลาซ่านะคะ ก็อยู่ห่างจากแปลงที่แค่ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตร บิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์สาขาเอกมัยนะคะ ห่างจากแปลงที่ดินแค่ สอง กิโลเมตรค่ะ สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานนะคะ ก็อยู่ห่างจากแปลงที่ดินแค่ หนึ่งจุดสาม กิโลเมตรค่ะ ท่าเรือกรุงเทพคลองเตยนะคะ ก็อยู่ห่างจากแปลงที่ดินแค่ ห้าจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ที่ซาร่าย้ำนิดนึงนะคะว่าที่ดินแปลงนี้นะคะ ตั้งอยู่ซอยสุขุมวิทที่ หกสิบห้า นะคะ หรือว่าซอยชัยพฤกษ์เจ้าของที่ดินนะคะ ก็มีโปรเจกต์ที่จะสร้าง Service Apartment เจ็ด ชั้นนะคะจำนวน ห้าสิบ ห้องนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านไหนที่ดูคลิปแล้วสนใจโปรเจกต์นี้นะคะ สามารถที่จะติดต่อคุณแซมได้เลย สำหรับคนที่ดูแล้วนะคะ มีอุดมการณ์เดียวกัน มีความฝันเดียวกันนะคะ ก็ช่วยสานฝันนี้ให้เป็นจริงนะคะ ติดต่อคุณแซมได้เลยนะคะ ฝากเบอร์อีกรอบนึงนะคะ เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เก้า สาม ห้า หก เก้า หก ค่ะ ย่านนี้นะคะ ก็อยู่ใกล้ๆเอกมัยนะคะ ก็เป็นย่านเศรษฐกิจ อีกที่หนึ่งของกรุงเทพนะคะ และถ้าเราดูจากสตรีทวิวนะคะ ย่านนี้เป็นย่านเศรษฐกิจจริงๆนะคะ แล้วก็ผู้คนพลุกพล่านมาก ดูจากการถ่ายของเราในวันนี้นะคะ มีรถขับไปขับมาเยอะเลยนะคะ ซึ่งตั้งแต่พี่ซาร่ามาถ่ายคลิปนะคะ ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมง ก็เห็นชาวต่างชาติเดินไม่ต่ำกว่า สองร้อย คนแล้วนะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ถนนสุขุมวิทนะคะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้าซอยสุขุมวิท หกสิบห้า กันนะคะ ซึ่งซอยนี้ก็สามารถที่จะทะลุออกสุขุมวิทซอย เจ็ดสิบเอ็ด ได้ ซึ่งสุขุมวิทซอยค่ะก็คือแยกพระโขนงไปค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันเลย บรรยากาศซอยนี้นะคะ ก็จะเป็นคอนโดมิเนียม แล้วก็อพาร์ตเมนต์ส่วนใหญ่นะคะ
ซอยนี้ที่จริงบางคนเขาก็เรียกซอยชัยพฤกษ์แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ ก็คือเป็นซอยชัยพฤกษ์
เราขับเข้าไปประมาณสองร้อยเมตรโดยประมาณ
ค่ะ ขับเข้าไปไม่ลึกนะคะ
ถึงแปลงที่ดินสิทธิ์การเซ้ง ยี่สิบ ปีใช่ไหมครับ
ยี่สิบ ปีเลยค่ะ เป็นการเช่าระยะยาวเลยนะคะ ก็เนื้อที่ที่เราจะพาไปดูนะคะ ก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตารางวาด้วยกัน
เจ้าของนะครับก็แถมใบอนุญาตก่อสร้าง Service Apartment จำนวน เจ็ด ชั้น
จำนวน ห้าสิบ ห้องนะคะ ก็มีแบบมีแผนอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ถึงหน้าที่ดินแล้วนะคะ ก็อยู่ทางขวามือนี่เองนะคะ อยู่ติดกับคอนโดมิเนียม อยู่ฝั่งตรงกันข้ามนะคะ
ครับ ใครมาไม่ถูกโทรหาคุณแซมได้
ใช่ค่ะ หรือว่าจะขับตาม จี พี เอส ที่เราปักไว้ในคลิปก็ได้
เรากำลังพาทุกคนออกไปสู่อีกทางหนึ่งเป็นทางออก
ก็เดี๋ยวเมื่อกี้เราเข้าทางซอยสุขุมวิท หกสิบห้า นะคะ เดี๋ยวซาร่าจะพาทุกคนนะคะ ออกไปทางซอยปรีดี ยี่สิบห้า นะคะ ซึ่งสามารถทะลุออก สุขุมวิท เจ็ดสิบเอ็ด หรือว่าพระโขนงได้
คุณซาร่าเห็นไหมครับผมสังเกตว่าซ้ายขวามีแต่คอนโดอพาร์ตเมนต์
ใช่ค่ะ ซอยนี้จะเป็นซอยคอนโดอพาร์ตเมนต์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
แล้วเราไปรีวิว ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง
<laughs>
เรานับชาวต่างชาติได้
ใช่ค่ะ
ห้าสิบคนแล้วนะ
ชาวต่างชาติเยอะค่ะในซอยนี้
นั่นก็หมายความว่าย่านนี้คือย่านเศรษฐกิจดี
ใช่ค่ะ จริงๆสุขุมวิทเนี่ยก็เป็นย่านใจกลางเมืองกรุงเทพเลยนะคะ เป็นย่านเศรษฐกิจเลย เพราะว่าซอยนี้เนี่ยก็อยู่ใกล้ๆทองหล่อ อยู่ใกล้ๆเอกมัย อยู่ใกล้ๆอโศกนะคะ ซึ่งเป็นศูนย์รวมของความเจริญเลย ก็คือถ้าเกิดว่าต่างชาติมาเนี่ย ที่เนี่ยก็จะเป็นศูนย์รวมเกี่ยวกับธุรกิจ เกี่ยวกับการพาณิชย์เลยค่ะ
ถูกครับ สุขุมวิทก็ น่าจะขึ้นชื่อว่าเป็นที่ดินที่มีราคาและทำเล
ค่อนข้างดีนะคะ
น่าจะเบอร์หนึ่งเลยละ
ใช่
ของประเทศไทยสุขุมวิทนะครับบางรัก
เราก็ขับมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะมีป้าย ปีดี ยี่สิบห้า อยู่นะคะ ทางท้ายซอยเนี่ย ที่ที่ซาร่าพามาเนี่ย ก็อาจจะ คดเคี้ยวนิดนึง เพราะว่าเป็นทางหมู่บ้านนะคะ
เป็นชุมชนหนาแน่น
ใช่ค่ะ เป็นชุมชน อยู่ในเขตชุมชน
นี่นี่เนี่ยนี่ตรงนี้เลยนี่ซอยนี้ที่เราจับภาพหยุดไว้
ค่ะ ก็สามารถที่จะขับตามได้เลย มาง่ายๆนะคะ ถนนสวนกันได้นะคะ ตรงนี้
ตีว่าคลิปวิดีโอที่เราถ่ายให้ดูนี่เป็นการ survey แล้วก็ไกด์นำทาง
ใช่ค่ะ เผื่อใครมาดูที่
แล้วก็พาเที่ยว พาชมเผื่อใครไม่เคยมาเลยก็ดูในคลิปเราก็ถือว่าเป็นประโยชน์อีกรูปแบบหนึ่ง
จะได้เห็นสภาพแวดล้อมจริงๆนะคะ
ใครมีทีวีห้าสิบนิ้ว หนึ่งร้อยนิ้วก็เปิดดูแล้วก็นอนดูที่บ้านได้เลยว่า แปลงที่ดินอยู่ตรงไหนบ้างนะครับอย่าลืมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็เซฟเก็บไว้หรือจะเอาไปให้คนที่มองหาที่ดินโซนสุขุมวิท อยากจะลงทุน
ค่ะ ก็ย้ำนะคะว่าที่ดินผืนนี้นะคะ ก็อยู่แขวงพระโขนงเหนือนั่นเอง เขตวัฒนากรุงเทพนะคะ ตอนนี้พี่ซาร่าก็กำลังออกซอยสุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ดนะคะ ซึ่งถ้าเราเลี้ยวซ้ายไปนะคะ เราก็จะออกคลองตัน ออกรามคำแหง ออกบางกะปิได้นะคะ แต่วันนี้พี่ซาร่าจะพาทุกคนเลี้ยวขวาเพื่อที่จะออกถนนสุขุมวิทอีกด้านหนึ่ง ก็ไฟแดงที่เราเห็นนะคะ ก็เป็นแยกพระโขนง
ครับ
ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะคะ ก็เป็นซอยปรีดีนั่นเองนะคะ ก็ไล่ไปเลยนะคะ ปรีดีหนึ่ง สอง ฝั่งที่เรามาเมื่อกี้ก็เป็นปรีดียี่สิบห้านะคะ
ความสะดวกสบายในย่านนี้ก็ รถไฟฟ้ามี
มีค่ะ
วินมอเตอร์ไซค์มี
ใช่ค่ะ ที่เราเห็นด้านหน้าก็เป็น รถไฟฟ้าพระโขนงนะคะ สถานีพระโขนง ถ้าเราเลี้ยวซ้ายไปก็จะออกอ่อนนุชเลยนะคะ
แต่ว่ารันเวย์เครื่องบินส่วนตัวยังไม่มีเนาะ
โอเค ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปอโศกกัน
ครับ คลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็ถ้า มีประโยชน์ต่อคนที่หาโซนสุขุมวิท ทักเรามาได้
ได้เลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ